ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อนะครับ กับบ่าวหลองนะครับ กับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นประมาณว่าบ่าวหลองก็จับโตเด็ดจากคลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2 มาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นแนวทางบ่าวหลองนะครับเนาะ นะครับ ก็คิดว่าบ่าวหลองคิดว่าน่าจะมานะครับในงวดนี้เนาะ แนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง ครับผม ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองก็ย้ำตลอดเด้อครับพี่น้อง ก็โปรดรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับเนาะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็บ่สนับสนุนเล่นการพนันเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็ให้เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเฮาก็ไปรับชมกันเลยนะครับเนาะ แนวทางที่บ่าวหลองมักนะครับ ก็ย้ำนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางที่บ่าวหลองมักนะครับ คัดมาจากคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 นะครับพี่น้อง บ่าวหลองมักนะครับ จะมี 27 นะครับผม 21 นะครับ แล้วก็ 25 นะครับผม 25 เนาะ แล้วก็ 10 นะครับ สี่คู่นะครับพี่น้องนะครับ สี่คู่นะครับ ส่วนบ่าวหลองฟันนะครับ ฟัน 2 นะครับ ฟัน 2 รอง 7 นะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ แนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรบ่าวหลองนะครับเนาะ นะครับ สูตรนี้ก็อย่าลืมเด้อครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรตัวชอบนะครับ ตัวชอบของบ่าวหลองนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวนะครับ สูตร นี่ครับผม ก็ย้ำเด้อครับพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด้อครับพี่น้องเนาะ มักไผมักมันนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับพี่น้องนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวหลองนะครับผมเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับผมเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ กับคลิปสรุปผลหวยลาวนะครับพี่น้อง ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าพี่น้องสิมีโชคมีลาภกันหรือเปล่านะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ